ไม่ดู ไม่น่าจะคดเนาะ
บอยไหนอ้วนน่ะ แคร้งแตกนะครับนี่ ขับนะครับชนลูกระนาด ชนฟุตบาทนะครับที่ชะลอความเร็วนะครับไปต่างพื้นที่นะครับมองไม่เห็น ได้เรื่องเลยนะครับ นี่ เปลี่ยนแคร้งใหม่นะครับทีนี้ หรือยังไงหรือจะเชื่อม นะครับ ซึมเลยนะครับนี่งานเข้าเลย นะครับ รถใหม่ป้ายแดงนะครับเพิ่งวิ่งได้ 2,463 กิโลนะครับ กระจกกระจกนะครับก็แตกหมด ไปต่างพื้นที่ต่างหมู่บ้านนะครับไม่รู้